ดูใบ เผ็ดได้ใจ ขนงหน่อไม้ สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับแกงคั่วกลิ้งนะคะคั่วกลิ้ง ตอนแรกอะมินคั่วกลิ้งกลิ้งหมูอย่างเดียวแล้วมินมีหน่อเอไม่ใช่หน่อไม้ดิ <laughs> ขนุนมินก็เลยเอาขนุนอะไป ไปใส่ลงไปด้วยค่ะ มันจะได้แบบเยอะๆอ่ะถ้าสมัยก่อนก็คือแบบถ้าเราใส่หมูเราก็จะได้กินกันแค่อ่าคนละนิดคนละหน่อยใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้าเกิดเราใส่แบบผักเผือกอะไรไป เราก็จะได้กินแบ่งกันได้แบบว่าคนละเยอะๆอะไรเงี้ยก็คือแถวบ้านมินก็จะทำกันแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าหมูอย่างเดียวมันก็เปลืองอะไรเงี้ยเราก็ต้องใส่ขนุนขนุนอะไรลงไปนะคะอ่ะแล้วก็ส่วนอันนี้ก็ผัก ผักอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวคิดก่อน ผักกาดนกเขานะคะ ผักกาดนกเขา ผักกาดนกเขาไม่ใช่ของเรานะคะอ่าแล้วก็บางที่ก็เรียกผักลิ้นปี่นะคะ ก็มิ้นกินไปสองคลิปละอันเนี้ยนี่ค่ะ ไม่ใช่ผักคาดนะคะ ผักคาดหัวแหวนจะเป็นอีกแบบนึงนะคะ มีคนมาเม้นว่าเป็นผักบ้านเขาเรียกผักคาด ถ้าเป็นผักคาดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งดอกคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่นะคะ อ่าแล้วก็มีน้ำพริกกะปิค่ะ น้ำพริกกะปิก็เป็นถ้วยเก่านะคะ แล้วก็มีซุปค่ะ ซุปลูกกระเจี๊ยบลื่นค่ะ อร่อยมาก ทำกี่ครั้งก็อร่อย อร่อยทุกครั้ง วันนี้ก็เมนูล้างตู้เย็นเหมือนกันพอดี พรุ่งนี้จะไปต่างจังหวัดค่ะ ก็เลยว่าเออมีอะไรในตู้เย็นก็ลื้อลื้อออกมาหมด ขนาดลื้อออกมาหมด ผักยังเต็มตู้อยู่เลยอะ คิดอยู่จะเอาไปให้ใครดี ทุกคนใครกินเคยกินบ้างคั่วกลิ้ง ขนุนค่ะ นี่เลย เหมือนกินคั่วกลิ้งเลย อืม อันนี้ ขนงหน่อไม้สดๆเลยค่ะมินเอาไปต้ม วันนี้ใช้ไมค์ไวเลสนะคะ เสียงอาจจะไม่ดังสู้ไอ้ที่มันเป็นดำๆที่มิ้นติดนะคะ มันจะเบากว่า มันจะเบากว่าแต่ว่า เสียงกับภาพอ่ะน่าจะไปตรงกัน คลิปที่แล้วนี่มิ้นมันจะร้องไห้อ่ะ <laughs> คลิปกับเสียงไปไม่พร้อมกันอ่ะ ทำไงได้อ่ะเราถ่ายไปแล้วนะมันก็เลยต้องลงไง นี่ค่ะ ลูกผักหวานป่าต้มนะคะ บางคนชอบบางคนอะเห็นว่าเป็นสีเขียวนึกว่ามันกินดิบ <laughs> กรอบมาก ถ้าลูกอ่อนๆอ่ะอันนี้แก่แล้ว ลูกนางค่ะ บางคนจะชอบลูกนางมากเลยนะคะชอบมากกว่าลูกเนียงเพราะว่ากลิ่นมันไม่แรงเท่าลูกเนียงไง ส่วนตัวก็ยังชอบลูกเนียงมากกว่าแต่ไม่ใช่ไม่อร่อยนะอร่อย แต่ว่าอันเนี้ย ไม่รู้อะรสชาติไม่เหมือนลูกเนียงแต่ว่าคล้ายๆนิดนึงน่าจะเป็นพี่น้องกัน อันนี้อร่อยมากจริงคั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งขนุน ดูใบ สวยมาก มีคนบอกว่าน้องมิ้น ทำไมผักกาดนกเขาของมิ้นอะทำไมอวบจังเลย จริงอวบมากเลยซื้อมากำละสิบบาทค่ะ อืม อันเนี้ยมันดึงเสื้อ มันดึงเสื้อเอาไว้ไกลก็ทุกคนไม่ได้ยินเสียงไม่มีอรรถรสไม่ได้อรรถรสในการกิน เอาลืม ลืมกินน้ำพริกกะปิ กินกับน้ำพริกกะปิอร่อย อืม เผ็ดได้ใจ คะแนนหน่อไม้ มะเขือเปราะ อืม ตอนเด็กๆนะ เวลาแบบ เขาทำแกงทำอะไรเงี้ย หมูไก่อะค่ะ เขาไม่ค่อยทำเพียวๆแบบเฉพาะหมูเฉพาะไก่ เขาจะใส่ผักอะไรไปต่างๆนานาเพื่อที่ให้ได้หม้อใหญ่ๆจะได้แบ่งกันกินได้แบบหลายๆคน อวบมาก โอ้ยน้ำพริกกะปิ อันนี้มันใช้พริกแกงผัดเผ็ดนะคะ หรือว่าพริกแกงคั่วกลิ้ง อร่อยมาก ถ้ากินไม่หมดนะคะ พรุ่งนี้เดินทางไปต่างจังหวัดใช่ไหม ห่อใส่กระปุกไป จะได้แบบไม่ต้องซื้อ ข้าวกินข้างทาง <laughs> ไม่อร่อยสู้ละสู้เราทำเองไม่ได้ ทำไมคนชอบกินกันลูกนาง ลูกนางนี่เหมือนแพงกว่าลูกเนียงด้วยมั้ง ไม่แน่ใจ ลูกผักกาดป่า มินต้มเสร็จมินเพิ่งรู้ว่ามันแก่ มินก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาไปกินเล่น ที่มินใส่ใบโหระพานี่ไม่ใช่อะไรนะ ตอนแรกมินจะผัดมะเขือแล้วทีนี้มันไม่ทันละ มันไม่ทันแล้วค่ะเราทำเมนูอันนี้ ถ้าผัดมะเขือด้วยกินไม่หมดนะ บางคนมาเม้นว่ามิ้นพยายามจะเคี้ยวให้ดังมันไม่ใช่มิ้นติดไม้ มิ้นติดไม้แล้วฟันมิ้นอะเป็นคนที่ฟันคมอะค่ะทุกคนเวลาเคี้ยวอะไรก็คือจะดังแบบกรอบกราบอะไรเงี้ย มันเราพยายามเคี้ยวแค่ไหนบางคนเขาเคี้ยวไม่ดังก็คือไม่ดังจริงๆนะอืม บางคนบอกว่าเคี้ยวอาหารไม่เป็นธรรมชาติเลย อืม มินก็คิดว่ามินไม่เป็นธรรมชาติเหมือนกันไปดูเสียงตัวเองทำไมมันดังขนาดนั้นอะไรเงี้ยเหมือนมีไมโครโฟนอยู่ในปากอ่ะ ก็ทำให้ จะให้ทำไงอ่ะ <laughs> เคี้ยวเสียงดังอ่ะ ไม่ใช่กินจอบแจมนะเคี้ยวเสียงดังกับกินอันเนี้ยมันไม่เหมือนกันเหมือนเรากินผักแล้วมันดังมันกรอบอะไรเงี้ยค่ะ ชาติที่แล้วอาจจะเป็น เครื่องบดอาหาร เค <laughs> รื่องบดอาหารวัว มันดูแบบมันดูพยายามขนาดนั้นเลยเหรอ มันดูพยายามแบบว่ามิ้นพยายามเคี้ยวเสียงดังขนาดนั้นเลยใช่ไหม ก็ เพื่อนน้องสาวมิ้นอะเขามานั่งดูมิ้นกินข้าวเขาบอกว่า เขาบอกทำไมพี่มิ้นเวลาเคี้ยวแบบดังกรอบกราบมากทำไมแบบเขามานั่งดูเลยนะเขาแบบ ดังกรอบน่ากินอะไรเงี้ย ทำไมเวลาเขาเคี้ยวอะกรอบนะแต่ว่ามันไม่ใช่กรอบแบบเนี้ย มันบอกว่า ของพี่มิ้นอะเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนคนฟันคมอะ เขาบอกก็คมอะบางทีก็กัดจนลิ้นตัวเองเกือบขาด <laughs> ลูกผักหวานป่าเนี่ยต้องกินช่วงปลายช่วงประมาณเดือนมีนาค่ะจะอ่อน เมษาปุ๊บแก่เลย นี่ค่ะข้างในมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นคล้ายๆแบบมะพร้าวหอมๆอร่อยกว่า อร่อยอ่ะอร่อยเลยเป็นแบบคล้ายๆพืชตระกูลถั่วเลยอ่ะ แต่จริงๆมันเป็นพืชตระกูลผักนะคะ อร่อยมาก อร่อยกว่าอ่าอร่อยกว่าถั่วบางชนิดอีกจริง ข้างในอ่ะมันจะมีเปลือกชั้นแข็งๆอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ข้างในอ่ะจะเป็นสีขาว เดี๋ยวให้ดู อุ๊ย หายค่ะหายไปเลยค่ะ <laughs> กระเด็นกระดอน เนี่ย ถ้ามันอ่อนนะ มันจะอ่อนมาก พูดง่ายๆอร่อยกว่าใบมันอะ แล้วก็แพงมากด้วยค่ะ โลนึงสองสามร้อยกว่าบาท อันนี้รวมค่าส่งนะ แบบถ้าซื้อกินอ่ะ อันนี้ของมิ้นมิ้นไม่ได้ซื้อมานะก็ พี่เขาขายแล้วเขาแบ่งมาให้มินกินเขากินไม่ทัน ใครอยากกินลูกนางนะคะที่อมรรัตน์แป๋วลิธิไกรค่ะ คั่วกลิ้งขนุนอร่อยมาก หอมใบมะกรูด ผักกาดนกเขา หรือผักลิ้นปี่ หรือผักอะไรก็ไม่รู้ ชื่อเยอะ ชื่อท้องถิ่นอะ จำกันไม่หวั่นไม่ไหว โดยเฉพาะ เขาบอกว่า ภาษาท้องถิ่นของคนใต้อะ จะเยอะมาก เขาบอกอยู่ในจังหวัดเดียวกัน แต่ละอำเภอยังพูดไม่เหมือนกันเลย แล้วคนอย่างเราอ่ะไม่ใช่คนใต้อ่ะ คือจะตามทันไหมบางทีอ่ะ จริงๆ ขนมหน่อไม้หวานมาก ดูต้มซะเยอะเลย ขออนุญาตเผ็ดแป๊บนึง เผ็ดมาก <laughs> บางคนอ่ะ ชอบเวลาที่มิ้นพูดไปแล้วก็กินไปอะไรเงี้ยใช่ไหมเล่าเรื่องความหลังอะไรประมาณเนี้ย ดูท้องร้อง <laughs> บางคนจะชอบฟัง แต่บางคนอ่ะคือด้วยความที่แบบบางคนคนต่างประเทศใช่ไหมคนที่เขาฟังเราไม่ออกอย่างเช่นคนอินโดนีเซียอย่างเงี้ยมาดูมิ้นเงี้ย เขาฟังไม่ออกเขาจะมองว่าคือพูดอย่างเดียวแบบเขาจะดูเรากินอะไรเงี้ย เหมือนเหมือนมิ้นไปดูช่องนึงคือเขาเป็นคนเขมรใช่ไหมแล้วแบบมิ้นพอมิ้นไปดูมิ้นก็รู้สึกรำคาญมากคือพูดอะไรนักหนา <laughs> คือเราฟังไม่ออกไงถ้าเราฟังออกก็คงจะสนุกอะไรเงี้ย เข้าใจเขาอยู่นะบางทีก็ บางคลิปนะมิ้นจะเอามาพูดท้ายคลิป เผื่อเขาดูไม่จบไง เผื่อเขาดูไม่จบ เขาจะได้ไม่เสียอารมณ์ตั้งแต่ต้นคลิป <laughs> อันนี้นี่พูดตั้งแต่พูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยอะไรประมาณเนี้ย เขาบอกว่าคนที่ มีไฝที่ปากอาจจะพูดเก่งใช่ไหม มิ้นท์ไม่มีไฝมิ้นมีขี้แมงวัน เม็ดเล็กๆอยู่ตรงบนปาก เป็นคนที่พูดเก่งนะ ถ้าแบบมีคนมันได้มาคุยด้วยนี่แบบ ใครมาบ้านมิ้นไม่ได้กลับบ้านอ่ะ มิ้นชวนคุย แต่ถ้าเกิด ไปเจอใครข้างนอกกระทันหันอะไรเงี้ยมิ้นก็จะแบบ มิ้นก็จะแบบทำตัวไม่ถูก ยังไม่สนิทไงยังไม่สนิท ผลิตทิชชู่ใหม่ให้มิ้นนะ <laughs> แต่ทิชชู่เปลืองมาก รู้ไหมมันพยายามกินเนี้ยเก็บไว้ก็เน่าแล้วค่ะเก็บไว้มันก็เริ่มอันนี้ไปแล้วเห็นไหม เริ่มจะขิดแล้ว กินให้หมด ผักอันนี้หายากนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะมีมาบ่อยๆ ผักอันไหนหายากนี่มันกินยันกินยันรากอะ จริง จะซดเนี่ยซดดังจริง ยอมรับอันนี้ ยอมรับแต่โดยดี ว่าตั้งใจซดให้มันดังค่ะ มื้อนี้อร่อยมาก อร่อยจนมือเหลือง <laughs> กินคั่วกลิ้งนี่มือเหลืองมากเหลืองไปสองสามวันอะล้างยังไงก็ไม่ค่อยออกนะขมิ้นติดดีมากดู ดูไกลๆมองไม่เห็นใช่ไหม ติดดีมาก โอเคทุกคนวันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่เข้ามาคอมเมนต์มินเข้ามาดูมินตลอดบางคนนี่คือดูมินทุกคลิปบางคนดูย้อนหลังดูอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วพวกวิธีทำต่างๆเนี่ยมินจะแยกคลิปไปเลยสมมติถ้ามินทำคลิปกินละบางคนบอกว่าเอ้ยอยากรู้วิธีทำไปดู ข้างล่างคลิปนี้เลยค่ะข้างล่างคลิปนี้มินจะลงไว้มินจะลงก่อนเพราะว่า บางที บางทีแบบว่าเอามารวมกับคลิปกินใช่ไหม คลิปกินอ่ะพูดมากไงมันก็เลยทำให้คลิปยาว มินก็เลยแบบว่าเออแยกทำคลิปทำอาหารดีกว่าบางคนเขาอยากดูแค่เราทำไม่ได้อยากดูมิ้นกินอะไรเงี้ย ก็ไปดูข้างล่างนะคะก็มีวิธีทำ แล้วนะคะโอเค ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน